ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
หรือพ่อแวะมาส่งของ อา ลืมของ อืม
<chuckles> อ่าอี
อา
พีนี้ต่อเนื่องนะคะ
โอ้โฮ สิ่งที่เขาได้ ก็คือกระดูกวิญญาณของแม่ที่แม่ฝากไว้ให้กับพ่อ
ก็คือที่เธอเห็นในมือของพ่อคือวันนั้นแหละวันที่แม่เสีย
ใช่ เออแม่มอบให้โคตรโหด
อืม
อุ๊ย แล้วเราเพิ่งรู้ว่า สัตว์แสนปีเนี่ยสามารถคืนร่างได้อีก ถ้าครบแสนปี
เออ ที่แรกเราคิดว่าแม่ก็คือ
เออ ตายไปแล้ว
ตุยแล้วก็คือตุยเลยแต่ว่าอันนี้คือสามารถที่จะมีโอกาสอยู่
เออ อันนี้ ใช่
ซึ่งเราก็เชื่อว่าถังซานน่าจะทำได้
ใช่ เพราะไปอยู่ในนั้นน่ะ
เออ
มันเร็วขึ้น พัน เท่า ก็ปีหนึ่งก็ พัน ปีแล้วนะ
ใช่
เออ ต้องอยู่อีก ร้อย ปีก็ได้แล้วนะ แม่ก็เกิดใหม่แล้วนะ
เออ เออ
เออ
อุ๊ย เราอยากให้มันมีวันนั้นเนาะ วันที่เขาอยู่กันพร้อมหน้า
ใช่อยู่เออ
ใช่ แล้วก็มาอยู่ที่เหมือนกับบ่อไอ้นั่นน่ะเออ
ธาราสองขั้ว
ที่ของ
อืม
ลุงพิษอะ
ตั๋วป๋อ
เออ ของปู่พิษอะ
เออ ยังไม่เห็น พิษใหญ่เลยอะ
เออ
เออแกไปไหน
อันนี้ได้บอกเจ้า เจ้าถิ่นไหมเนี่ย
<chuckles>
เจ้าถิ่นจะไม่ตกใจใช่ไหม
เออ ไม่ได้แก
อ๋อไม่หรอก เพราะว่าเขาก็รู้จักพ่ออยู่ ใช่ไหมปู่พิษก็รู้จักพ่ออยู่
เออใช่ๆๆๆพูดผิด
ถ้ามาเจอก็พ่ออาจจะเล่าให้ฟังว่าถังซานพามาที่นี่เพราะอะไรอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่ดีมากเลยถังซานแบบคิดปุ๊บปั๊บแก้ได้เลย
อืม ตอนแรกบอกว่าพ่ออยู่ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวมันจะอันตรายเกินไป แล้วเขาก็มาทำเม็ดลูกกลอนอะไร
คิด <chuckles> เออ ลูกกลอนเพื่อที่เอาสมุนไพรแล้วก็เลือดเขา เพราะเลือดเขามันมี สอง สมุนไพรที่เป็นไฟกับน้ำมันต้านได้
อ่า
โอ้โฮ โคตร โคตรโหด เขาคิดว่าอันที่มันโหดสุด ๆ ก็คือคัมภีร์เสวียนเทียนของ
<chuckles>
ถังซานนี่แหละ ที่มัน ความรู้ทั้งหมดมัน มันใช้กับปัจจุบันได้หมดเลยอะ
อืม
เออ
เป็นเหมือนตำราลับที่แบบ
โอ้โฮ ใช่
ที่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้
รู้
แม้บางเรื่องอะพ่อยังไม่รู้เลยอะว่าทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พ่อยังไม่รู้เลยว่ามีที่นี่อะ
ใช่ ใช่ พ่อยังไม่รู้เลยว่ามีธาราสองขั้วด้วย
เออมันมีด้วยเหรอที่ที่จะไปแบบทำให้แม่แบบโตขึ้นพันเท่าอะไรอย่างเงี้ยพ่อยังไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนเลยอะ
เออ โตเร็วอะอืม เออ
แล้วก็ที่เขาพยายามบอกพ่อว่าเขาอะรักษาพ่อได้นะอะไรเงี้ย แต่พ่อปัดทิ้งตลอดเลยนะพ่อไม่ไม่ฟังเขาเลยอะ
เออ
เขาอยากให้พ่อรักษาด้วยอะ พ่อจะได้แข็งแรง
อืม อาจจะรักษาได้
อืม
ได้แหละเขาว่า
แต่พ่อดูเป็นคนดื้อไง เป็นคนแบบ
อืม
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องรักษาเขาไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย อืม
ใช่
เออแล้วก็เราก็ได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งคือน้องเสี่ยวอู่เนาะ
เออโอ้โห
โตขึ้นแบบโอ้นี่แหละให้มันแบบว่าสมแบบสมกับที่จะมาแบบมันหมายถึงว่าที่พี่ถังอ่ะเออพี่ถังเลือกคนเนี้ยแล้วดูแต่ละคนที่เข้ามาคือตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหเรียน่าสวยคนนั้นคนนี้สวยต้องน้องน้องเสี่ยวอู่ต้องสวยแล้วนะไม่งั้นก็คือมันจะไม่เทียบเคียง
โคตร คู่เคียงเออเคียงคู่ โคตรสวย โคตรอันนี้คือโคตรเลย
อันนี้สวยมากเราชอบชอบแบบว่าโครงหน้าตอนโตน้องมากเลยอะ
เนาะ ใช่โคตรสวยแล้วก็เราเพิ่งรู้ว่าสัตว์วิญญาณนะเป็นน้องเขา
สวย เขาเรียกพี่หมดเลยนะ
ทั้งสองคนเออพี่เสี่ยวอู่พี่เสี่ยวอู่
ก็เขาแสนปีไง
เออแสดงว่าอีกอีกสองอีกสอง
อีกสองอันน่ะไม่ถึงแสนปีมั้งก็เลยไม่ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ไง
ใช่ อืม โคตรโหดไอ้ที่พวกคนกลัวคิงคองกับ
อืม
อันนั้นน่ะที่เป็นวัวน่ะวัวที่เป็นงูน่ะเป็นน้อง <laughs> โอ้โห
ใช่เขาบอกว่าพี่อย่าเพิ่งไปที่อื่นเลยเขาอยากเขาอยากให้พี่อยู่ที่นี่เพราะว่าให้จะได้ปกป้องพี่เพราะว่า
ใช่อยากดูแลอืม ใช่
ถ้าไปโลกมนุษย์เดี๋ยวก็อันตรายอีกก็ก็เป็นแบบก็เหมือนที่น้องพูดแหละสองคนอ่ะเอ้ยสอง
อืม <chuckles>
สัตว์วิญญาณอ่ะ
เออ
คือถ้าสมมติเสี่ยวอู่ไปตอนเนี้ยก็คือทุกคนกำลังตามหาตัวน้องด้วยนะ
ใช่
ถ้าน้องไม่อยู่ที่นี่อ่ะน้องอาจจะเป็นเหมือนเหตุการณ์ครั้งนั้น
อันตรายใช่ใช่
ที่เขาพูดไงว่าต้องขอโทษนะถ้าต้องพูดถึงเหตุการณ์เดิมๆของแม่
ใช่
เพราะตอนนั้นที่แม่ออกไปข้างนอกไม่มีใครปกป้องแม่เลย
เนาะ อืมก็เลยเสียชีวิตไป
ก็เลยเสียชีวิตใช่
แล้วน้องบอกว่าฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้อืมแล้วก็มีบอกว่าอะไรวะเหมือนกับเขาน่ะถามเสี่ยวอูว่าช่วยเล่าหน่อยสิเฮ้ยเล่าหมดเลยเสี่ยวอูเล่าเล่าให้ให้เล่าให้น้องฟัง
อืม อีกแล้ว อ่า ใช
ทำไมเรียกน้อ่งแล้วมันแบบตังหงิดตังหงิดวะแต่ก่อนมันเป็นแบบสัตว์วิญญาณตัวนี้มันเก่งมากเลย
<chuckles>
<chuckles> เออเล่าให้น้องทั้งสองคนฟังเนาะแล้วแบบเออเล่าหมดเลยแล้วก็น้ำตาไหล
<chuckles> ใช่ เขาก็เล่าว่าเขารู้จักกันตั้งแต่เด็กอะเนาะเรื่องราวเหมือนเขา
โอ้ อืม
flashback ให้เราดูอีกรอบนึงเพื่อให้เราไม่ลืมความผูกพันของตัวละครไงเพราะว่ามันผ่านมาหลายหลาย
ใช่ เอออู้
อี พี ที่เราไม่เจอเสี่ยวอูด้วยแหละอืม
ใช่ สุดท้ายเขาก็อยู่ด้วยกันมานานมากเลยตั้งแต่เด็ก
อืม
เด็กเนาะไปสัญญากันอยู่ตรงทุ่งทุ่งนั้นแล้วก็อยู่จนโตจนใหญ่จนโอ้โห
ถังซานก็เป็นคนที่แน่วแน่มากเลยเนาะแบบว่าเขาแบบอืมรอคอยแล้วเขาก็ถามพ่อว่าเขาจะไปหาเสี่ยวอูได้ตอนไหนพ่อบอกอย่างนี้อย่างนี้เขาก็โอเคนะ
ใช่รักเดียวใจเดียวรักจริง เออ ใช่
คือเขาเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อมากเป็นคนเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเลยว่า
ใช่ เคารพ สุด
ใช่เคารพคือพ่อบอกยังไงต้องทำให้ให้อันนี้มันบรรลุก่อนนู่นนี่นั่น
ๆไม่เคยแบบ
ไม่เคยที่จะแบบ
พ่อบอกอย่างนี้ไม่เคยแบบเลี้ยวไปเลยนะไม่นิดจักนิดก็ไม่มี
เออ คือแบบถ้าบางคนมันก็อาจจะอุ้ยไม่ได้ว่าอย่าคิดถึงเดี๋ยวไปสักหน่อยอันนี้ไม่เลย
เออ ใช่ อันนี้แบบเชื่อพ่อมากแล้วก็
ใช่ เป็นเด็กดี
เราเราก็ได้เห็นว่าโอ้โหองค์สังฆราชวางแผนมาสิบปีแล้ว
อ่าที่จะไป
ล่าวิญญาณ
ล้าง
เออ
ล้างล้างอะไรนะเขาเรียกว่าล้างเผ่าพันธุ์เหรอล้างตระกูลเจ็ดตระกูล
ใช่ มันไปล้มล้างแบบให้เขาเรียกอะไรปกครองคนเดียว
เป็นใหญ่ที่สุด อืม แต่อีเจ็ดตระกูลใหญ่
โคตรโหด ไปล่าวิญญาณด้วยนะจะไปล่าวิญญาณอะไรสักอย่างอะนะ
ใช่ๆแล้วก็พูดเรื่องแต่ที่จะผู้สืบทอดเนาะก็คือหูเทพธิดาหูเลียนาหูเลียนาก็มีคิดในใจนะว่าสถังซานต้องเจอ
ตำแหน่ง เออ เออ เออต้องเจอใช่ไหม
กับเพื่อนๆนะต้องเจอเขาแน่เธอเจอเขาแล้วจ้าแล้วเธอก็รักเขาไปแล้วด้วยค่ะคุณ
เออ <laughs> เออ เออ
คุณหูเลียนาคุณโดนตกไปแล้วค่ะ
โหเลยนะ เออแต่องค์สังฆราชเรียกเรียกว่าอะไรหน้าหน้าเหรอ
หน้าหน้า
เออ
เออเรียกอืม
แล้วก็เออแล้วองค์สังฆทานอ่ะก็ให้เอ้ยองค์สังฆราชองค์สังฆราชอ่ะก็ก็ให้ คนอ่ะเตรียมตัวหนึ่งหนึ่งปีเนาะเออไม่ใช่หนึ่งปีหนึ่งเดือนเพื่อจะไปตามล่าเสี่ยวอู่ใช่ไหมออกตามล่าเลยใช่ไหม
ก็จะออกตามล่าเลยส่วนอันอันหนึ่งเดือนที่จะเป็นเดือนหน้าน่ะคือการเริ่มล้าง
อืม อ๋อล้าง
ล้างตระกูล
อืมแล้วก็ อี พี ก่อนๆก็จะมีบอกว่าองค์สังฆทานน่ะเอ้ยองค์สังฆราชองค์สังฆราชอ่ะ องค์สังฆราช <laughs> องค์สังฆราชอ่ะที่จริงอ่ะ คนปัจจุบันอ่ะมีอยู่แล้วใช่ไหมที่พ่อบอกตอนสู้กันว่า ถ้าคนนั้นมาด้วยอาจจะยากขึ้นแสดงว่าคนนี้อ่ะก็คือคนหลักที่เสียชีวิตไปแต่องค์องค์สังฆราชคนปัจจุบันอ่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นของราชมั้ง
อืม
ก็ยังน่าจะเป็น คนที่เตรียมสืบทอดนี่แหละแต่คนนี้มาเสีย
อืม อืม
ที่จริงอ่ะเขาอยู่อยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
อืม
ใช่
ก็เพิ่งเข้าใจ
<chuckles>